แล้วมาเจอกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญในคืนนี้นะครับ นี่เลย อืม อร่อยไหม
อร่อย
พูดง่ายๆว่ากินดีกว่าอยู่บ้านอีกนะครับทุกคน สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพุฒิชุพงษ์นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมมากับทีนะครับผม
ครับผม
เราได้มีโอกาสร่วมเดินทางเข้ามากันในคลิปนี้อีกครั้งหนึ่ง ก็ตอนนี้เนี่ยผมและทีกำลังมองหาพื้นที่เหมาะๆนะครับทำเลดีๆในการที่จะนอนป่า นะครับก็เดินทวนล่องห้วยจุดนี้มาพักใหญ่แล้วนะครับเรามาเจอกับ น้ำ ที่มีปริมาณขังไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับแต่ก็สามารถตักมาใช้ดื่ม นะครับหรือว่าใช้ทำกับข้าวได้อยู่ นะฮะ นี่เลยพี่ๆก็เป็นแอ่งน้ำที่ไหลมายังรูโขดหินด้านใต้นู้นนะครับ โดยผมและทีคุยกันไว้ว่าเราจะมาสร้างที่พักกันยังจุดนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปหาตัดไม้ไผ่กันก่อนดีกว่านะครับตอนนี้ลมแรงมากๆไม่รู้ว่าตอนคืนนี้ฝนจะตกให้หรือเปล่านะครับ รอบๆป่านี้จะเต็มไปด้วย ดงไผ่นวลนะครับ โดยผมจะตัด ไม้ไผ่นวลมา สักสองสามลำนะครับผม ซึ่งผมมาเจอไปละต้นหนึ่ง ดิ่งยาวไปนี่เลยนะครับพี่ๆ มัดจับเรียงกันไว้นะครับ เพื่อที่จะนำ พื้นฟากมาปูไว้อีกทีหนึ่ง ทีได้ไปเลื่อยไม้ไผ่นะครับ ลำใหญ่เลยอย่างด้านนู้น
มีอันใหญ่ โอ้เกือบเต็มเหมือนกันนะฝั่งนู้นน่ะเต็ม
โอเคเรียบร้อย กว่าจะเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเย็นขึ้นมาทุกทีละ หกโมง สามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับทุกคน ใกล้ๆจะทุ่มหนึ่งแต่แสงสว่างเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าป่ามันยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่ นะครับ ก็เป็นที่พักที่อยู่เหนือน้ำนะครับยังล่องลำธารยังจุดนี้เลย ผืนฟากเนี่ยสามแผ่นใหญ่ๆนะครับที่ผมและก็ทีช่วยกันสับฟากนะครับ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็เป็นระเบียงริมราวกันตกนะครับเราจะป้องตรงนี้ไว้เผื่อในยามดึกแล้วเนี่ยไม่ผมหรือว่าทีใครนอนอย่างตรงนี้นะครับก็กันไว้ก่อน นะครับกันตกน้ำอย่างจุดนี้ไปก่อน ถือว่าครั้งนี้ผมทำสอดถี่ยิบเลยนะพี่ๆไม้ลวก สี่ลำนะครับแล้วก็ลอดกับด้านข้างนี้สลับนะครับเป็นฟันป่าอีกช่วงหนึ่ง เตาไฟของเรานะครับในตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินกันนะครับแต่ในเย็นนี้เมนูอาหารของผมเนี่ยเป็นเมนูต้มนะฮะต้องมารอดูกันว่าทีจะทำอะไรให้ผมกิน
ได้ครับ
นะครับไป ถึงแม้ว่าเราจะขี้เกียจแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือน อ่าอาหารเนี่ยมันยังไม่ได้ตกลงท้องเลย
ท้องเราต้องการอาหารนะ
ใช่ครับเราหมดพลังงานเยอะมากลุยตั้งแต่ในช่วงยังไม่บ่ายสองโมงนะครับ ขาหมู มาประมาณครึ่งกิโลนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีพวก หัวมันฝรั่งนะครับแล้วก็ แครอท คงจะไม่ได้ ปอกเปลือกอะไรแต่อย่างใดนะครับล้างน้ำ ทำความสะอาด เท่านั้นพอครับพี่ๆนะวันนี้เราจะกินกันแบบง่ายๆเลยนะครับในเรียวๆเลย มืดเข้ามาละตอนนี้ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ต้มนานๆเคี่ยวไปนานๆเนี่ย แครอทเปื่อยนิ่มอยู่แล้วนะครับ องค์ประกอบหลักก็จะมีตะไคร้นะครับ หัวกระเทียมนะครับเป็นกระเทียมไทยนะครับทุกคนแล้วก็นี่ จะเป็นรสดีก้อนนะครับผมจะใส่ไป สามก้อนเลยนะครับ ตุนให้เดือด อาจจะใช้ ระยะเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะครับผม เหลือรอให้เดือดอย่างเดียวนะฮะถึงตอนนี้ นี่เลยหม้อหุงข้าวเราสุกไปแล้วอย่างหนึ่ง นี่จะเป็นไก่ ส่วนด้านนั้นจะเป็นปลา ส่วนหม้อนี้ จะเป็นแกงขาหมูนะครับที่ผมใส่แครอท หัวมันฝรั่ง คงต้องรอพักใหญ่ๆนะครับ เราต้มใช้ในรูปแบบหูหิ้วนะครับอันนี้เป็น ตอกนะครับทุกคน ห้อยลงมาโดนกับความร้อนอีกทีหนึ่ง ก็อีกประมาณสัก ชั่วโมงกว่าๆได้นะครับรอให้เดือดให้ข้นๆดีๆ นะครับถึงน่าจะสุกหรือว่าเปื่อยดีๆนะครับ
ไก่นี่ฉีกใส่นะเพื่อนเอาไว้เย็นกันนะ
แล้วมาเจอกับแขกที่ไม่ได้รับเชิญในคืนนี้นะครับ เป็น งูนะครับลักษณะลำตัวยาวมากๆแต่ผมไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรนะครับ ลำตัวออกสีน้ำตาล แล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลย เลื้อยไปยังฟากด้านนั้นแล้วนะครับทุกคน
กำลังจะมาหาเราหรือเปล่าเพื่อน
ใช่เหรอ
เนี่ยมองอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
อ๋อ
<laughs> กำลังจะมาหาเรานะเนี่ย
ไม่ยอมไปที่อื่นใช่ไหมจะอยู่เป็นเพื่อนเราใช่ไหม ทำไปทำมานี่กำลังจะวนกลับมาหาเราอีกละ นู่นฮะเลื้อยไปยัง ป่ารกๆแล้วนะครับ เชิดชูคออยู่ตรงนั้นเลย นี่ก็คือป่าตอนคืนนะครับไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตาก็ต้องไวนะครับผมโชคดีที่เมื่อกี้ทีไม่ได้ไปเหยียบตัวเขาก่อนนะ
ใช่
เขาเลยออกมาก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราปล่อยเขาไปนะครับแต่ต้องสังเกตไว้ด้วยเดี๋ยวแหวงกลับมาหาเรานี่ก็คงจะไม่ดีเท่าไหร่ละ
ไล่ไปฝั่งนู้นดีกว่ามั้งเพื่อน
ใช่ เขาน่าจะอันนี้แสงไฟเราด้วยแหละไฟเราสว่าง ต้มขาหมู ผ่านมาระยะเวลา ชั่วโมงครึ่งละนะครับหลังจากที่ผมและทีได้เจอ แขกที่ไม่ได้รับเชิญ มาหาเมื่อตะกี้ น่าจะเป็นเนื้อคู่เราหรือเปล่าวะเพื่อน
น่าจะใช่นะ
เนื้อคู่ทีแล้วมากกว่านะ
อาจจะเป็นไปได้
<laughs> โอเคก็สามทุ่มแล้วนะครับผมและทีจะกินข้าวกันละเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่า แกงนะครับขาหมูของเราเนี่ย นุ่มเปื่อยหรือยังนะครับ นี่เลย นี่ก็จะเป็น ต้มขาหมูนะครับ โอ้โหผมดูจากลักษณะแล้วเนี่ย ก็ เหมือน ไม่ค่อยเปื่อยเท่าไหร่นะแต่ว่าด้านล่างของแครอท ต่างๆแล้วก็หัวมันฝรั่ง สุกหมดละนะครับ อันนี้ก็เป็นแกงอีกหนึ่งอย่างนะครับเป็นต้มยอดฟักทองใส่เนื้อไก่ย่างของทีนะครับ สดน้ำร้อนๆเข้ากันดีมากนะครับผม แต่ตอนนี้เรามากินข้าวแล้วนะทีเนาะ
<laughs> ครับผม
ถ้าหากขาหมูมันเหนียวยังไงก็คืนนี้เราค่อยตุ๋นไปเรื่อยๆนะครับมากินข้าวกันดีกว่า
น่าจะไม่เหลือให้ถึงคืนนี้แล้วมั้งเพื่อน
คงจะสวยให้หมดเลยนะ
<laughs>
<laughs> มากินข้าวกันครับพี่ๆครับ
ครับผม
ทีแรกคิดว่าไม่เปื่อยนะครับแต่พอเรากด เนื้อหนังเขาลงไปแล้วเนี่ย คือนุ่มหมดแล้วนะครับ นี่ ต้มขาหมูกันก่อนนะครับพี่ๆครับ อืม อร่อยไหมพี่
อร่อย สุดยอดครับ
มันเข้ากันดีมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น มันฝรั่ง แล้วก็แครอทนะครับเหมือนมันเป็นน้ำซุปอะเป็นเป็นเป็นซุปแกงในหม้อนี้นะครับ
ใช่ครับ
ถือว่าวันนี้เนี่ยเราทำอาหารกันหลายอย่างมาก
ใช่
อยู่บ้านเนี่ย ทำอาหารกี่อย่างกินนะเพื่อน
ส่วนมากไม่เคยได้ทำไง <laughs> กินอย่างเดียวครับผม
<laughs> กินอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ส่วนตัวผมเองก็ มีแค่อย่างเดียวนะครับโอ้โหมาป่าในรอบนี้ ทั้งแกงทั้งย่างสารพัดเลยนะครับผม
รวมๆแล้วสี่อย่างนะ
สี่อย่าง พูดง่ายๆว่ากินดีกว่าอยู่บ้านอีกนะครับทุกคน มาเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับหิวมากๆเลยสามทุ่มกว่าละเพิ่งจะได้กินข้าวนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้กินข้าว
อิ่มแล้วก็กับข้าวอร่อยมากครับวันนี้
อิ่มมากนะ ทั้งแกงต้ม สองหม้อเลย
ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าตอนนี้อิ่มข้าวหรือว่าเราอิ่มน้ำแกงกันก่อน
น่าจะสองอย่างเลยนะ
สองอย่างเลย
แต่เราก็กินเกือบหมดนะ
ใช่ครับ
เหลือแต่น้ำนิดๆหน่อยๆครับ
ลงแรงสร้างที่พักตรงนี้กว่าจะเสร็จก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
ใช่ครับผมแข็งแรงนะตรงเนี้ย
แข็งแรงครับวิ่งราวกันตกตรงจุดนี้ ผมทำเสร็จคิดว่าจะนอนนะครับ สุดท้ายเนี่ยคุยกันไปคุยมาทีขอนอนแทน
<laughs>
<laughs> นะครับผมแต่ก็ได้นะครับผมคืนนี้ผมก็จะนอนด้านข้างนี้นะครับทุกคน
ใช่ครับ
และหวังว่าเราอาจจะไม่เจอ เจ้าตัวเมื่อช่วงกลางดึก
อ่างูนะ
ใช่
น่าจะไม่มานะ
ที่มาเยี่ยมหาเรา
ถ้ามาอีกรอบหนึ่งก็น่าจะผิดปกติแล้วแหละ
<laughs> นะครับก็นอนก็ต้องคอยเฝ้าสังเกตไปด้วย นะครับพี่ๆคืนนี้ผมดูแล้วอากาศคงจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
<laughs> วันนี้ไม่ค่อยมีลมนะ
อ่าลมมันจะ
ดูเหมือนจะนิ่งๆนะวันนี้
นิ่งๆนิ่งๆในช่วงตอนกลางคืนไงแต่ว่าในช่วงตอนบ่ายหรือว่าตอนเย็น
ตอนบ่ายๆมีตอนใช่
มีพัดเสียงกอไผ่นี้ดังเลยแหละนะครับแต่พอเริ่มดึกเข้ามาแล้วตอนนี้เนี่ยห้าทุ่มละ
ใช่ครับ
ทุกอย่างก็เงียบมากในป่าที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
ถ้ายังไงก็ผมและทีก็ต้องขอตัวนอนพักแล้วนะครับ
ครับผมฝันดีนะครับ
สบายสุดๆ
อิ่มแล้วง่วงนะ พอกินอิ่มแล้วแบบนี้มันต้องง่วงตลอดเลย
ว่า เราอาจจะเป็นหมู
ไม่แน่
หมูเวลากินเสร็จมันก็ง่วง
จะนอนอย่างเดียวใช่ไหม
มีหน้าที่สองหน้าที่คือกินแล้วก็นอน แต่คงไม่ใช่หรอกเราอาจจะเพราะ ว่าเหนื่อยเพลียจากการสร้างที่พักไง
วันนี้ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ
อืม อรุณสวัสดิ์ในตอนเช้านะครับพี่ๆ ตอนนี้เช้ามาเต็มที่แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ผมและทีเนี่ยมีเรื่องที่จะเล่าให้ทุกคนฟัง ก็ในช่วงตกดึกมา เราได้ยินเสียงคล้ายๆเหมือนคนตะโกนนะทีนะ
ใช่ครับ
นะครับ ก็เหมือนเสียงตะโกนเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ในตอนเวลาห้าทุ่ม แต่ผลสรุปว่าฟังไปฟังมาแล้วเนี่ยก็เป็นเสียงสัตว์นะครับ เสียงสัตว์ที่ว่านี้ก็เป็นเสียงบ่างนั่นเองนะครับ ทุกคน ผมไม่รู้ว่าทุกคนรู้จักตัวบ่างหรือเปล่า ลำตัวก็คล้ายๆกระรอกนี่แหละครับ แต่ว่าเป็นสัตว์ประเภทที่หากินกลางคืนนะครับ ก็ตะโกนร้องมาพักใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ในช่วงที่ดึกขึ้นมาอีกนี้ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรเดินลงมาจากจุดด้านบนนี้นะครับ ก็ทีเนี่ยได้ยินเสียงก่อนคนแรก
ใช่ครับ
เสียงจากชุดแรกเนี่ยทีบอกว่าดังมากๆเลยนะครับ แล้วก็ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็ได้นำไฟฉายส่องไปยังต้นเสียงนั้น แต่ว่าเราไม่เจอเลยนะครับ เพราะว่าด้านบนนี้ปกคลุมไปด้วยป่าไผ่ค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับ ก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นเสียงสัตว์แหละนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเสียงนั้นนะครับคือสัตว์อะไร ตื่นมาในตอนเช้านะครับ ต้มชาร้อนๆนี่เลย
เพิ่มครับ
ชาดาวอินคานะครับของ
ใช่ครับ
ของทีนะครับที่นำมาต้มกินในวันนี้นะครับ เป็นชาสมุนไพรนะครับ ผสมกับน้ำผึ้งใช่ไหมที
ใช่ผม
นะครับน้ำผึ้ง
หอมอร่อยนะ
หอมครับ
หอมมากๆนะครับ ใส่น้ำผึ้ง
ระหว่างนี้ผมและทีก็จะต้องเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะกลับนั้นได้เคลียร์รอบๆความสะอาดบริเวณที่พักนี้เสร็จกันไปนะครับ
ครับผม
ก็คงจะต้องลาพี่ๆไว้แค่เพียงเท่านี้เลยนะครับ หลายๆคนถามผมมาว่าทำไมผมไปป่าคนเดียวไม่ได้ไปกับทีนะครับ ก็ต้องบอกไว้ว่าทีทำงานประจำนะครับ
ใช่ครับ
โอกาสที่เราจะมาป่าด้วยกันนั้นก็เป็นช่วงวันหยุดของที
ใช่ครับผมอาทิตย์ละหนึ่งวันนะ
นะครับ อาทิตย์ละหนึ่งวันหรือว่าไม่แน่ก็อาจจะสองวัน
ใช่ครับผม
นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะพาทีเข้าไปในป่าหรือว่าหาจุดเหมาะๆนะครับในการนอนป่าแล้วก็ถ่ายธรรมชาติให้พี่ๆได้รับชมกัน
ครับ ใช่ครับ
ไปในตอนนี้ช้าเข้ามากละถ้ายังไงก็ขอตัวลาพี่ๆไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
พบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ
ครับ
ไปครับ
สวัสดีครับ